สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะคะใน Facebook นะคะ ด้วยเว็บไซต์ เค เอ็ม Social จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วพิมพ์ search หาตรงใน Google ได้เลยว่า เค เอ็ม ลบ Social นะคะ หรือคำว่า เค เอ็ม ขีด Social ได้หมดเลยนะคะอ่ะสำหรับใครนะคะที่ค้นหาแล้วหาไม่เจอนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันต่อดีกว่าเลยนะคะอ่ะก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะสำหรับใครนะคะที่เคยเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกนะคะ สามารถที่จะสมัครสมาชิกตามขั้นตอนนี้ได้เลยอ่ะมาที่สมัครการใช้งานนะคะขั้นตอนก็ง่ายๆเลย ชื่อผู้ใช้จะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลนะคะ สามารถใช้อีเมลที่เมย์ขึ้นมาเองก็ได้เลยนะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้กดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติได้เลยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย หรือถ้าใครนะคะมีบัญชีใน Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานด้วยบัญชี Google ได้เลยนะคะอ่ะเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะคะวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดใน Facebook นะคะ ก็ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยอ่ะมาที่หมวดหมู่นะคะ เลือกไปที่สตรีมไลฟ์สดนะคะ แบบอันนี้นะจ๊ะอ่ะเสร็จแล้วให้เลือกบริการที่ต้องการนะคะ สามารถที่จะเลือกบริการเองได้เลย ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเลือกตามเราก็ได้นะคะอ่ะต่อมานะคะทุกคนนะคะ กลับไป Copy ลิงก์หน้าสตรีมนะคะ ก็คืออันนี้นะคะนำลิงก์มาวางค่ะ เลือกจำนวนที่ต้องการนะคะ เอาแค่หนึ่งร้อยก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยอยู่ที่ หก นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ สิบสอง บาทกว่าๆนะคะ จากนั้นให้กดส่งได้เลยค่ะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวๆมาให้แบบนี้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจบริการแบบนี้นะคะ และอยากเติมเงินเข้าเว็บเพื่อมาใช้เว็บไซต์เพื่อมาใช้งานในเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถที่จะเติมเงินตามขั้นตอนนี้ได้เลยอ่ะมาที่เติมเงินนะคะขั้นตอนการเติมเงินก็มีให้ทั้งหมด สอง ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code นะคะ แล้วก็คริปโตนะคะ คิว อาร์ Code นะคะ สามารถที่จะสแกนได้ทุกธนาคารเลยนะคะ ต่อมานะคะ บริการทั้งหมดนะคะของทางเว็บนะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยค่ะ ทั้ง Facebook นะคะ YouTube TikTok Instagram Telegram Twitter นะคะ ก็จะมีให้ทุกแพลตฟอร์มเลย สามารถเข้ามาส่องเข้ามาใช้งานกันได้นะคะอ่ะต่อมาเรามาดูที่ประวัติการซื้อนะคะ ประวัติการซื้อของเราตอนนี้นะคะ อยู่ระหว่างรอดำเนินการนะคะ จะแจ้งสถานะตรงนี้นะคะ ถ้ามีการยกเลิกออเดอร์นะคะ เงิน เงินที่เราใช้จ่ายไปนะคะ ก็จะเด้งเข้าสู่ ไอ ดี ของเราทันที อ่ะต่อมานะคะช่องทางติดต่อแอดมินนะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานในเว็บนะคะแล้วมีปัญหาอยากเร่งออเดอร์ของตนเอง หรือว่าเว็บมีปัญหานะคะก็สามารถที่จะส่ง หมวดหมู่ออเดอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะจะมีแอดมินคอยตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะแล้วก็จะคอยช่วยแก้ไขให้ด้วยนะคะ อ่ะต่อมานะคะที่แนะนำเพื่อนนะคะหรือ Affiliate นะคะสำหรับใครนะคะที่มีเพื่อนเยอะนะคะอยากสร้างรายได้ง่ายๆเพียงแค่ Copy Link ตรงนี้ของตนเองนะคะแล้วส่งให้เพื่อนนะคะหากเพื่อนนะคะได้มีการลงทะเบียนเข้ามาใช้งาน คุณก็จะได้รับทันทีนะคะอัตราค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่ะและนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษางาน กันดูได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูกันดีกว่าค่ะว่าสตรีมไลฟ์สดตอนนี้ของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะขออนุญาตรีรอบหนึ่งนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดของเรานะคะก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานะคะสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจบริการดีๆแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะเข้ามาลองใช้งานกันได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะหากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ